สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย Thailand Sustainability 1-4 ตุลาคมนี้ 3 ย่านมิตรทาวน์ ธนาคารออมสิน เติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย
ทำไมต้นไม้อะไรทำไมมันใหญ่งั้นนะ
โอ้
อันนี้ต้นชุมแสงเดี๋ยวพาไปดู
ปลูกเองป่ะ
ขออนุญาตอันนี้คือปลูกเองหมดเลยเหรอ
ปลูกเอง
อุ๊ยเก่งอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ต้นนี้ไม่ได้ปลูกเองต้นนี้เป็นต้นที่ยกมาปลูก
คือล้อมมาใช่ไหม
ล้อมมาซื้อมาในราคา 120,000 บาทเป็นคนชอบต้นไม้ไงพี่ก๊อฟเวลามาอยู่เงี้ยเนี่ยเวลาเรานั่งบางทีแบบทำงาน
เออ
เออมันเพลิน
มาเหนื่อยๆเงี้ยแบบอากาศออกซิเจนก็
แต่ที่นี่อากาศดีมากเลยอ่ะพี่
บริสุทธิ์ เห็นไหม
ใช่
โกะ
มันดูร่มรื่น
ใช่
มันไม่น่าเชื่อว่ามันยังอยู่ในกรุงเทพ
ไม่มีใครรู้อ่ะ
เหมือนอยู่แบบราชบุรี
ใช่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 
ไม่เพราะว่าทางเข้ามาตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าเราแบบมาถึงว่าพี่ว่าพี่หลงว่ะมันใช่ทางไปบ้านคนปะเนี่ย
บ้านโป่งอะไรเงี้ย หนังฆาตกรรมอ่ะ ซอย เล็ก
จริง
อันนี้ชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ชุมแสง
ชุมแสงนี่คือเขาแบบมีความเด่นอะไรไหม
คือไม่ใช่เป็นไม้ที่ใบร่วงง่ายๆอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรามาปลูกเนี่ยมันจะเป็นร่มอย่างเงี้ยทั้งปี
โอ้เหรอ
ต้นไม้นี่เจริญงอกงามมากแล้วต้นรักเป็นยังไงคะพี่โกะ
ยังไงยังไง
โยงเก่ง
ยังไงนานแล้วนะ
เอาก็ได้ข่าวว่าเหมือนให้อาต่อยไปสู่ของอะไรแล้วอ่ะ
ใช่ไงก็ไปสู่ขอแล้วแต่ว่าตอนแรกว่าจะแต่งปลายปีนี้ด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ย
อืม
ก็รอให้มันคลี่คลายรอให้มันแบบให้มัน
เอาให้พร้อมทุกอย่างก่อนนะ
ให้พร้อมมาเพราะว่าเราไม่ได้รีบ
แต่แต่งแน่
แต่งสิครับ
คือเขาว่าแต่งแน่ใช่ไหมไม่ได้ถามถึงพี่
มีธีมงานไหม
ทีมงานของหนูเป็นทีมงานวัด
โอ้
สนุก
แขกที่มาจะได้แบบมาได้แบบหลายคนหลายชนชั้นคนบ้านนอกก็มางานวัดก็มาเที่ยวได้
จะได้ไม่เคอะไม่
น่ารัก
ไม่เขินบางคนแบบเป็นประธานบริษัทก็เหมือนแต่งตัวมางานวัดอ่ะ
เขิน ดี
ด
ไม่ต้องมาตีฟา
ี
น่าสนุก
ลงฟาล่าไม่ต้องอะไรเงี้ย
คนนี้คบมากี่ปีไม่รวมคนอื่นนะ
<laughs>
มองบนมองบนคุณผู้ชมมองบนถ้ารู้จักเนี่ย7 ปีกว่านะแต่ถ้าคบมาเกือบ7 ปีครับ6 ปีปีแรกที่เจอเนี่ยเขาเป็นเสื้อผ้า
ใช่
อ๋อคอสตูม
เขาเป็นไซลิส
เราเคยถามคนเรื่องนี้แล้วแล้วเขาก็ยังเล่าเราก็ยังดีใจที่ครั้งนี้เล่ายังเป็นคนเดิมยังเป็นคนเดิมแล้วเขาก็ยังเล่าเรื่องเดิม
อืม เออ เออเออเออ
อ้าวก็ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งเราเรียกมันไอ้หมวยห
อืม
มวยมันเก่งว่ะไม่ได้บอกว่าโตพี่แต่มึงรู้ไซส์รู้อะไรเงี้ย
เออ
ขอเบอร์ไว้หน่อยเพราะว่าเวลาพี่ไปงานพวก
อ๋อให้จัดเสื้อผ้าให้หน่อย
งานรับรางวัลงานอะไรเงี้ยเราให้แบบมันตัดให้เราเลยเพราะเวลาเราไปซื้อสูทซื้ออะไรที่หมื่นกว่าพี่
เออ เออเออเออ
ใช่
เห็นไหมล่ะแล้ววันเวลาผ่านไป1
เออ
ปีมาเจอไอทีคือ
อืม
เขามาเป็น AE
อืม
คือแต่งตัวดูดีหน้าตาดีๆใส่รองเท้าส้นสูงมานั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์อย่างเงี้ย
อ๋อเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค เออเออ
ลูกค้าคนนี้กูเคยเห็นที่ไหนวะแล้วพอเลิกงานเสร็จพวกเขาบอกว่าเฮียจำหมวยได้เปล่าโอ้โหทีนี้แม่งเกิดคำถามเยอะแยะมากมายในหัว้
โอ
ปีเดียวทำไมมันเปลี่ยนแปลงได้ขีนาดนั้น
ม เรื่องให้คุย
ก็เลยคุยต่อ
นานไหมกว่าจะได้ <coughs> รู้จักกันสนิท
แกอย่าพูดให้มันขัด
<coughs> เจ็บคอเจ็บคอ
ได้ไหม อย่าเว้นวรรคเยอะ
ก็
กว่าจะได้ <coughs> สนิทกัน
ไม่นานครับแต่จริงๆแล้วหนูเป็นคนมนุษย์ที่แบบว่าไม่ค่อยชอบตอบไลน์ถ้าคนรู้จักสนิทสนมเนี่ยจะรู้คือบางทีเขาส่งมาเนี่ยเฮียกินข้าวยังอีกอาทิตย์หนึ่งเราตอบกินแล้ว
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย บางที800 900ข้อความมันยังไม่ได้ตอบอย่างเงี้ย
แล้ว800ข้อความคืออะไรรู้ไหมเข้าซอยไหนเข้าซอยไหนคือจะมีคนมาหา คือมีคนมาหาโกอยู่ที่เนี่ยแล้วก็อยู่กับภรรยาพี่ว่าก็มีความสุขนะ happy เดียว
อ่ะใช่ใช่เนี่ยที่ข้างๆหนูเพิ่งซื้อไว้100 ตารางวาก็เดี๋ยวจะปลูกบ้านตรงนี้
อืม อืม อ่ะแล้วนี่จะแต่งงานจะมีเตรียมตัวอะไรดูแลตัวเองอะไรไงด้วยไหมพี่โกะ
ดูแลตัวเองก็คงทำให้ตัวเองสภาพดูดีหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ฟิตว่าให้มัน firm เหมือนเดิมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมามันก็ไปออกกำลังกายอะไรไม่ได้เลยปกติหนู
เออ
จริงจริงใช่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยวิธีอื่นๆมีเคล็ดลับไหม
เตะบอลใช่ไหมพี่ก๊อฟแล้วก็ มี
ถ้ามีเคล็ดลับเดี๋ยวกลับมาบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เออยังไง
เอ้ย
ทำไมอ่ะ เดี๋ยว
ก๊อฟ
อะไรพี่ก๊อฟ
อะไรวะ
พักความสนุกกันก่อน ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับโก๊ะตี๋กันต่อ ช่วงนี้ลูกค้าสั่งของมาเพียบ น้องทิพย์ก็เลยต้องเร่งแพ็คของส่งให้ลูกค้า งานเนี้ยพี่แจ็คก็เลยมาช่วย ไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่า ไปติดตามกันนะคะ กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
พี่ทิพย์ครับฮะแจ็คไรเดอร์มารับแล้วครับอ้าวไปเร็วไปกินข้าวกัน
อ้าว แจ็คเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเพอเอิญว่าวันนี้ออเดอร์เยอะลูกค้า
ไปหิวแล้ว
CF เยอะมากนี่พี่กำลังรีบแพ็คของเพราะเดี๋ยวจะไปส่งที่ไปรษณีย์เนี่ย
พี่ทิพย์ครับ นี่มัน6 โมงเย็นแล้วไปรษณีย์ยังเปิดอยู่อีกเหรอครับ
โหแจ็คนี่แจ็คเชยมากเลยแจ็คไม่รู้หรอว่ามีไปรษณีย์ตั้งหลายสาขาที่เขาเปิด 24 ชั่วโมง 365 วันไม่เคยหยุดให้บริการเลยนี่ไงตรงเดอะสตรีทรัชดา
โอเคบ้านเลยโอ้
ต้องรีบแพ็คแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปส่งของลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนะ
ว่าแต่ แสดงว่าแบบนี้ พี่ทิพย์ก็สามารถจะทำยอดได้เพิ่มขึ้น
อ๋อแน่นอน
รายได้ก็เพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
จะได้เลี้ยงดูแจ็คไรเดอร์ได้ดีขึ้นมาเดี๋ยวช่วยแพ็ค
ก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่พาไปเลี้ยงอาหารญี่ปุ่น
โอ้ย รวยโอมากาเซ
บะหมี่หน้าปากซอย
บะหมี่หน้าปากซอยมันอาหารจีนญี่ปุ่นตรงไหน
เราก็เรียกมันว่าราเมงสิมันก็ดูญี่ปุ่นละ
เรียกบะหมี่ว่าราเมงจะกลายเป็นญี่ปุ่น
เอารีบแพ็คป่ะเดี๋ยวเราไปส่งของแถวเดอะสตรีทรัชดาของกินก็เยอะ
โอ้โห ถ้าต้องแพ็คเหนื่อยขนาดนี้ พี่ที่ไม่ต้องเลี้ยงผมก็ได้เดี๋ยวผมเลี้ยงพี่เองโอมากาเซ โอ้โหแพ็คแน่นหนาดีมากดีมากดีมาก ไป365 วัน